เวลาบางครั้งที่เราจะต้องการปริ้น กระดาษแผ่นเดียวให้ได้ ทั้งสองหน้านะครับ บางทีก็เป็นการยากที่เราจะปริ้นได้นะครับ เพราะว่าเครื่องปริ้นไม่สามารถกลับหน้าได้อัตโนมัติ แต่ว่าเราก็มีวิธีง่ายๆนะครับ คือ การปริ้นหน้าคู่แล้วก็ปริ้นหน้าคี่นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ไปที่งานของเราที่ต้องการจะปริ้นนะครับ กด Ctrl P ไปที่คำสั่งปริ้น จะเห็นเมนูข้างล่างนะครับ ที่ตรงเขียนว่าพิมพ์ ตัวนี้ก็จะให้เราเลือกว่าเราจะเลือกพิมพ์แบบไหนนะครับ ตั้งไว้ที่ หน้าคี่ นะครับ หน้าคี่นี่ที่ถ้าสมมติว่า เราต้องการปริ้นทั้งหมด 10 หน้า มันก็จะปริ้นหน้า 1 3 5 7 9 นะครับ เมื่อปริ้นออกมาเสร็จแล้ว เราก็ มาสั่งใหม่นะครับ โดยที่เราโหลดกระดาษใส่เครื่องปรินเตอร์ เพื่อให้มันปริ้นอีกหน้าหนึ่งต่อไป ซึ่งตัวนี้ก็ขึ้นอยู่กับ ชนิดของเครื่องปรินเตอร์นะครับ เมื่อกี้หน้าคี่แล้วเราก็มาปรับหน้าคู่เราก็สั่งปริ้นได้เลย เท่านี้เราก็สามารถ ปริ้นหน้าหลังได้โดยที่ ไม่ต้องใช้เครื่องปรินเตอร์ที่ กลับกระดาษได้นะครับ